สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของแม่หมอลูกแก้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากเมื่อวานนี้เราพูดถึงเรื่องของหม้อเนาะเป็นหม้อพิเศษนะคะ ก็คือเป็นหม้อปรุงยาที่เราจะต้องมีไว้ในบ้านของเรานะคะ เอาไว้ใช้คู่กับโต๊ะหมู่บูชาของเรานะในการทำพิธีต่างๆนะคะ วันนี้แม่หมอจะมาบอกให้ทุกคนได้รู้นะคะว่าหม้อปรุงยานี้เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างแบบลง detail ลงไปให้ทุกคนเข้าใจได้มากขึ้นนะคะ EP นี้เลยพิเศษนิดนึงนะคะ เอาคาถามาฝากกันนะคะ ทุกคนพอฟังเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันทำแล้วจะได้ผลจริงๆหรอ มันทำแล้วจะเป็นอย่างที่อยากได้จริงๆหรือเปล่า ทำแล้วจะสมหวังจริงๆไหม ประสบการณ์ตรงเราจะไม่ขอเล่ารีวิว ของใครให้ใครฟังเลยละกันนะ เป็นประสบการณ์ตรงของแม่หมอที่มีประสบการณ์กับวิธีนี้ละกันใช้คำนี้นะคะ มันเป็นเรื่องของการทำให้คนรักเก่ากลับ ทำให้คนที่เขาไม่รักเรามารักเรานะคะ ทำให้คนที่เราเหมือนอยากให้เขาอยู่ในชีวิตเราเนี่ยแหละ แต่เขาเหมือนจะไม่ค่อยอยู่กับเราเนี่ย แล้วเขาไปนะคะ มันสามารถทำให้เขาอยู่ได้จริงนะคะ มันสามารถทำให้เขากลับมาได้จริง เขาอยู่กับเราได้จริงๆ แล้วก็มันเป็นการเชื่อมใจไว้นะคะ มันไม่ใช่ของไม่ดี ต้องบอกก่อน มันไม่มีอะไรอันตราย มันไม่ใช่ของไม่ดี มันเป็นการส่งพลังไปในจักรวาล ถ้าเกิดว่าเรารู้วิธีการส่งพลังเนี้ยไปในจักรวาลนะคะ เราก็จะได้ในสิ่งที่เราอยากได้ เพราะฉะนั้นศาสตร์ของวิค่าหรือว่าแม่มดยุคใหม่เนี่ยมันเป็นการส่งพลังงานคุยกับธรรมชาติ ส่งพลังงานไปคุยกับจักรวาล ผ่านอุปกรณ์ต่างๆที่เราจำเป็นต้องใช้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีสมาธิดี เราโฟกัสได้ดี สิ่งที่เราส่งออกไปในจักรวาลเนี่ย สิ่งที่เราส่งผ่านออกไป จะไปถึงแล้วเราก็จะได้ในสิ่งที่เราอยากได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครฟังแล้วกังวลว่าทำแล้วจะได้ผลจริงๆไหม บอกเลยว่าปกติแล้วที่แม่หมอทำอันเนี้ยให้ใครอ่ะ มันมีราคานะ มันมีราคา แต่อันเนี้ยเอามาให้ทุกคนทำฟรีนะคะ ก็คือทุกคนเอาไปลองทำได้เลยนะจ๊ะ มันเห็นผลขอเพียงแค่เรามีสมาธิ ราคาของสิ่งนี้นะ สิ่งที่ทุกคนจะทำตามราคาของมันอยู่แค่ฝึกสมาธิก่อนทำนะคะ ให้เป็นสมาธิจริงๆนะ วันละประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาทีก็พอ ทำสมาธิจนกว่าเราจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำสมาธิเนี่ย เรารู้สึกว่ามันเป็นสมาธิแล้ว พอเราทำสมาธิจนมันเป็นสมาธิแล้วเรามั่นใจแล้ว เราค่อยเริ่มทำสิ่งนี้คาถานี้ที่แม่หมอจะแนะนำให้ทุกคนนะคะ บอกเลยใครฟังมาถึงตรงนี้แล้ว แนะนำว่ากดไลค์กด subscribe ช่องแม่หมอไว้นะคะ แม่หมอมีความรู้อีกเพียบ มีสิ่งแบบเนี้ยคาถาที่สามารถทำให้ทุกคนสมหวังในชีวิตได้อีกเพียบเลยนะคะ ใคร เพิ่งเคยเข้ามาแนะนำให้ฟังแต่ EP แรกนะจ๊ะ เพื่อที่ทุกคนจะได้รู้ว่าการที่เราจะฝึกเป็นแม่มดยุคใหม่ทำทุกอย่างให้ได้อย่างที่ใจเราต้องการเนี่ยต้องฝึกยังไงทำแบบไหนทำความเข้าใจกับมันกฎคืออะไรต้องดูทุก EP นะจ๊ะ แล้วก็แนะนำว่าอย่าลืมกด subscribe อันนี้สำคัญมาก กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะคะ แม่หมออัพวิดีโอลงทุกวันนะ ใครอยากติดต่อดูดวง information อยู่ด้านล่างนะคะ ติดต่อดูดวงได้แม่หมอจะลง detail ไว้ให้ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องคาถากันดีกว่า สิ่งที่คุณต้องเตรียมนะคะ อันดับแรก EP ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องนี้กันอยู่ หม้อปรุงยานะจ๊ะ หม้อปรุงยาสำคัญมาก เราต้องมีสิ่งนี้ และโต๊ะหมู่บูชาที่เราจัดเสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมข้อแรกเทียนแดงนะคะ แนะนำว่าถ้าใครจะทำวิธีนี้ เทียนที่หามา แนะนำว่าไม่ควรสูงเกิน 5 นิ้ว เทียนหามายังไงก็ได้ อย่าให้สูงเกิน 5 นิ้ว เตี้ยกว่า 5 นิ้วได้นะคะ แต่อย่าสูงเกิน 5 นิ้ว มันมีเหตุและผลของมันอยู่ เดี๋ยวแม่หมอจะบอกนะจ๊ะ อ่ะ เทียนนะคะ เทียนแดงเท่านั้นนะ เทียนแดงเท่านั้น เทียนสีอื่นใช้ไม่ได้นะจ๊ะ แล้วก็ปากกาแดงนะ ปากกาแดงเท่านั้นด้วยนะคะ ปากกาสีอื่นใช้ไม่ได้นะ จริงๆจะใช้สีอื่นก็ได้แหละ แต่เรื่องของสีมันมี meaning มันมีความหมายของมันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้สีผิดนะ มันก็อาจจะผิดไปได้ เพราะฉะนั้นเราควรใช้สีแดงนะจ๊ะ สีที่ไม่ควรใช้ในคาถารักเลยคือสีดำ มันคือการทำให้คนเลิกกันนะคะ หลังจากเตรียมเทียนแดงปากกาแดงแล้วต้องมีน้ำตาลทรายขาว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะ และอุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดนะคะ ไฟแช็กนะ ไม่มีไฟทุกอย่างไร้ค่าเนาะ มีเทียนไม่มีไฟเทียนคือไร้ค่านะจ๊ะ และหม้อของเรานะคะ หม้อปรุงยาของเราอีก1ใบนะจ๊ะ ขั้นตอนที่1นะคะ ถ้าเราต้องการให้ใครสักคนเนี่ยกลับมารักเรากลับมาหาเรานะคะ สิ่งต้องทำอันดับแรกนะคะ เตรียมกระดาษมา กระดาษเตรียมมา2แผ่นนะคะ กระดาษ2แผ่นเป็นกระดาษสีขาว A4 ก็ได้ แต่ห้ามเป็นกระดาษที่สมมติว่าเราเอา A4 มาใบนึงแล้วเราตัดมันครึ่งหนึ่งนี้ไม่ได้นะ ต้องเป็นกระดาษที่เขาไม่ได้มาจากส่วนเดียวกัน ต้องไม่ได้มาจากส่วนเดียวกัน เช่น ถ้าเกิดว่าจะเอากระดาษมาจากสมุดเล่มนึงเนี่ย ต้องเป็นสมุดจาก2เล่มนะ ไม่ใช่เล่มเดียว ห้ามไปฉีกออกมาจากสมุดเล่มเดียวแล้วฉีกมา2แผ่นเนี่ยไม่ได้นะ แล้วในกระดาษเนี่ยจะมาตัดให้มันขาดครึ่ง2อันก็ไม่ได้นะจ๊ะ ต้องมาจากสมุด2เล่ม ห้ามให้เขามีการแยกส่วนออกจากกัน กระดาษแผ่นหนึ่งห้ามตัดนะ และกระดาษเตรียมมา2แผ่นใช่ไหม พอเราได้กระดาษมา2แผ่นแล้ว อันดับแรกใช้ปากกาแดง เขียนชื่อ ชื่อเรา ชื่อเขานะคะ ชื่อเรา แล้วก็ตามด้วยชื่อเขา แล้วก็เขียนว่า together forever นะคะ หรือแปลเป็นไทยเราจะเขียนเป็นภาษาไทยเลยก็ได้ว่าอยู่ด้วยกันตลอดไป หรือถ้าใครไม่ชัวร์เขียนเลย together forever แล้วก็ตามด้วยอยู่ด้วยกันตลอดไปนะคะอ่ะทีนี้หลังจากที่เราทำเสร็จปุ๊บเราต้องทำอะไรต่อ เราเอากระดาษอีกแผ่นหนึ่งที่เราเตรียมไว้นะคะ วาดรูปทีเนี้ยเราต้องวาดรูปแล้ว แต่รูปที่วาดเนี่ยไม่จำเป็นต้องเก่งศิลปะ ไม่จำเป็นต้องเก่ง วาดรูปไม่จำเป็นต้องเก่งอะไรเลย ถ้าเกิดว่าใครจำสมัยตอนเป็นอนุบาลตอนเป็นประถมได้ เราจะจำได้ว่าเราวาดรูปเนี่ยคนเราก็จะวาดเป็นหัวกลมๆตัวก็จะเป็นขีดเส้นหนึ่งขาเป็น2ขีดแขนเป็น2ขีดถ้าเป็นผู้หญิงก็จะมีสามเหลี่ยมเป็นใส่กระโปรงถ้าใครจำได้วาดแบบนั้นนะคะถ้าเราเป็นผู้หญิงที่อยากให้ผู้ชายกลับมาหาเราถ้าเราเป็นผู้หญิงอยากให้ผู้ชายกลับมาหาเราให้วาดผู้หญิงก่อนแล้วค่อยวาดรูปผู้ชายแต่ต้องติดกันนะต้องติดกันนะคะถ้าเราเป็นผู้ชายอยากให้ผู้หญิงกลับมาหาเราให้วาดผู้ชายก่อนนะแต่ทริคมันอยู่ตรงที่ว่าแขนของทั้งสองคนอะตัวที่มันเป็นเส้นของมืออะต้องมาบรรจบกันข้างหนึ่งสมมุติว่าเราวาดผู้ชายก่อนใช่ไหม ถ้าเรามองรูปลงไปเนี่ยแขนขวาของตัวผู้ชายจะต้องเส้นจะต้องบรรจบกับแขนซ้ายของผู้หญิงนะคะเหมือนกับว่าเป็นการจับมือกันเพราะฉะนั้นเราต้องวาดแบบนี้นะพอเราวาดเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ต้องทำนะคะเราเอาเทียนมาเราสลักชื่อเหมือนที่เราเขียนบนกระดาษเป๊ะเลยเราสลักชื่อลงไปชื่อเราชื่อเขาแล้วเขียนว่า together forever หรือว่าจะเขียนว่าอยู่ด้วยกันตลอดไปก็ได้นะคะเขียนตั้งแต่ตรงด้านบนหัวเทียนที่เป็นไส้เทียนนะคะลงมาด้านล่างก็คือตรงฐานเทียนนะคะเขียนเป็นแนวนี้ลงมารอบเทียนเลยเขียนให้รอบนะคะพอเราเขียนเสร็จปุ๊บให้เราเอาน้ำผึ้งทาให้รอบเทียนนะคะหลังจากเอาน้ำผึ้งทาให้รอบเทียนแล้วเนี่ยให้เราเอาน้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะเนี่ยใส่ลงไปในหม้อปรุงยาของเราเนี่ย1ช้อนโต๊ะใส่ลงไปวางไว้ตรงกลางนะคะใส่ลงไปวางไว้ตรงกลางเสร็จปุ๊บให้เราเอาเทียนที่เราทาน้ำผึ้งไว้แล้วนะคะลงไปคลุกกับน้ำตาลให้เทียนเนี่ยมีทั้งน้ำผึ้งและน้ำตาลติดอยู่บนเทียนนะคะหลังจากนั้นเนี่ยจำกระดาษ2ใบที่เราเขียนได้ไหมคะให้เอากระดาษ2ใบให้เราเกลี่ยน้ำตาลออกให้มันเบลนไปกับก้นหม้อนะคะให้มันสามารถวางเทียนวางกระดาษได้โดยที่ไม่มีอะไรล้มนะเกลี่ยเกลี่ยออกนะคะเกลี่ยออกรอบๆหม้อแล้วเราเอากระดาษ2ใบนี้วางลงไปนะคะวางซ้อนกันเลยใช้ใบแรกที่เขียนชื่อวางลงไปแล้วก็ตามด้วยใบที่วาดรูปวางลงไปและเอาเทียนวางไว้ด้านบนนะคะหลังจากนั้นจุดเทียนและปิดไฟจ้องเข้าไปในเปลวเทียนจินตนาการนึกถึงเรื่องราวดีๆต่างๆที่เคยมีร่วมกันกับคนที่เราอยากให้กลับมาจินตนาการมองไปที่เปลวเทียนนึกและต้องมีความรู้สึกร่วมลงไปด้วยว่าเราคิดถึงคนคนนี้ช่วงเวลาที่มีความสุขด้วยกันช่วงเวลาที่เล่นกันกินข้าวกันแม้กระทั่งเรื่องบนเตียงนะคะเราต้องสัมผัสให้ถึงจุดนั้นต้องรับรู้ถึงความรู้สึกนั้นให้ได้รับรู้จินตนาการนึกถึงความรู้สึกสัมผัสได้ถึงริมฝีปากของเขานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราทำได้มันจะเป็นการส่งจิตไปหาเขานะคะแล้วก็ส่งความต้องการนี้ไปในจักรวาลสิ่งนี้สำคัญมากเราห้ามนึกถึงเรื่องที่มีปัญหากันเด็ดขาดในทุกขั้นตอนการนึกทุกอย่างเนี่ยถ้าเกิดว่ามีแม้แต่เศษเสี้ยวของการที่เราคิดเรื่องทะเลาะกันตอนที่เลิกกันตอนเขาจากไปมือที่3คาถานี้จบเลยนะห้ามนึกเด็ดขาดนึกได้แค่ ช่วงที่รักกันมีความสุขยังไง ความรู้สึกเป็นยังไง มันรู้สึกแบบไหน นึกได้แค่นั้นจริงๆนะคะ แล้วก็สัมผัสให้ถึงพลัง คือเราต้องสัมผัสแล้วก็นึกให้ได้ว่าตอนที่เราอยู่กับเขาเรารู้สึกยังไงบ้าง ให้มันเป็นความรู้สึกที่ออกมาจากภายใน หลังจากนั้นให้เราจินตนาการสลับกัน จินตนาการสลับกันคือเรื่องความคิดถึงเขาช่วงที่เคยอยู่ด้วยกันรู้สึกยังไง สลับกันกับตอนที่เขากลับมา เราต้องจินตนาการเลยนะ ว่าเขากลับมาแล้ว ไม่ใช่คิดว่าอยากให้เขากลับมา ในหัวจินตนาการว่าเขาอยู่กับอีกคนนึง แล้วค่อยปล่อยมืออีกคนนึงแล้วเดินกลับมาไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะ เราต้องคิดสลับกัน อันแรกคิดเสร็จแล้วสลับมาเป็นอันที่สองคือ ให้คิดว่าเขากลับมาแล้ว ให้คิดว่าในอนาคตเนี่ยเรากับเขาเนี่ยอยากมีช่วงเวลาแบบไหนด้วยกัน เช่น ช่วงเวลาแรกเลย ให้นึกภาพเราอยู่ที่ร้านขนมเค้กชื่อดังอะร้านขายบิงซูชื่อดังเลยของประเทศไทยนะคะ เรานั่งกินของเราอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราก็เห็นเป็นภาพเขาเดินเข้ามาแล้วคุกเข่าเลยแล้วก็ขอโทษแบบนี้นะคะ ไม่ต้องมีคนอื่นคือเรานั่งกินขนมแล้วเขาเดินเข้ามาแล้วขอโทษเลยแล้วเราคืนดีกันกอดกันเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เป็นการใช้เวลาร่วมกันเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น เราต้องคิดสลับกัน คิดสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว กับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นโดยที่ต้องไม่มีพลังงานลบทางด้านความคิดเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะ เพราะว่ามันจะทำลายคาถานี้ทันที เหตุผลที่บอกว่าเทียนห้ามสูงเกิน 5 นิ้ว เป็นเพราะว่าเราจะต้องนั่งจินตนาการสิ่งนี้อยู่กับเทียนเนี่ยจนกว่าเทียนจะหมดเล่มนะคะ และเนี่ยแหละคือการวัดใจของจักรวาล เราจะนั่งอยู่กับเทียนยังไงให้เรารู้สึกดีได้จนกว่าเทียนจะหมดเล่ม ถ้าเป็นแม่หมอลูกแก้วจะเอาเทียนไหว้เจ้านะคะ เทียนตามวัดนะ เล่มเหลืองๆนะ เอาแบบนั้นแต่ไปหาสีแดงนะคะ ง่ายดีเพราะเราต้องจำกัดระยะเวลาของความคิดให้มันสั้นเข้าไว้พอสังเขปนะคะ ไม่งั้นจิตเราหลุด เพราะว่าถ้าเกิดว่าคนที่กำลังเสียใจจะมีความฟุ้งซ่านเป็นหลักนะคะ หลังจากเทียนหมดเล่มแล้วทำยังไง ให้พับกระดาษ2แผ่นเนี่ยให้พับนะคะ พับเข้าหาตัวเรานะ ห้ามพับออกเด็ดขาดนะคะแม้กระทั่งการพับยังสำคัญเลย เราต้องเอามือล้วงลงไปในหม้อของเรานะ พับกระดาษจากด้านบนสุดของกระดาษนะคะ พับเข้าหาเรา พับเข้าหาเรา พับเข้าหาเราจนสุดปลายกระดาษปุ๊บ หมุน หมุนมาให้มันเป็นแนวตั้งนะคะ แล้วพับลงมาอีกจนเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ สี่เหลี่ยมเล็กๆเสร็จปุ๊บทำยังไง สิ่งนี้สำคัญมาก พกติดตัวตลอดเวลานะจ๊ะ ไปไหนก็คือต้องมีไว้ห้ามลืมไว้ที่บ้าน สิ่งนี้ต้องอยู่ที่ตัวเราตลอด ห้ามลืมเด็ดขาดนะคะ ถ้าเกิดว่าจะนอนเอาไว้ใต้หมอนได้ยิ่งดีนะคะ และคอยจินตนาการว่าเขากลับมาซะ เขาจะกลับมาไม่เกิน1เดือนนะคะ เขาจะกลับมาทันทีเลย เพราะจักรวาลรับรู้แล้ว แต่ถ้าเขาไม่กลับมาบอกเลยข้อผิดพลาดมีแค่ที่เดียวตอนที่เราจินตนาการตอนที่จ้องเทียนนั่นแหละ โอเคคาถานี้ง่ายมาก ไม่ได้รีควายไม่ได้จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์อะไรวุ่นวายเลยง่ายๆนะคะ หม้อก็เป็นหม้อทำครัวง่ายๆนะจ๊ะ โอเค วันนี้วิดีโอค่อนข้างยาวแล้ว เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมาอัปเดตเรื่องสีให้ทุกคนฟัง ว่าสีสำคัญยังไง เทียนสำคัญยังไง ทำไมมันถึงต้องโฟกัสกับเรื่องสีเรื่องเทียนด้วย มันเพราะอะไร มันมีความหมายของมันอยู่นะคะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวแม่หมอลูกแก้วไปก่อนนะจ๊ะ อย่าลืมอีกครั้งหนึ่งกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะจ๊ะ เพราะว่าแม่หมออัพวิดีโอทุกวันนะ เราจะอัพทุกอย่างที่เป็นเรื่องของวิค่าแม่มดยุคใหม่ให้ทุกคนฟังนะจ๊ะ แต่เราจะสลับสลับกันไปกับคาถาที่เราจะแจกให้ตาม EP ต่างๆนะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องกดติดตามนะจ๊ะ กด subscribe และกระดิ่งไว้เลย เพราะว่าแม่หมออัพทุกวัน ใครอยากดูดวงนะคะ ข้อมูลติดต่ออยู่ด้านล่าง ติดต่อได้เลยนะจ๊ะ ติดต่อมาหาแม่หมอ คอมเมนต์มาคุยกันนะคะ วันนี้ขอบคุณมาก เจอกัน episode หน้าจ้า สวัสดีค่ะ